สวัสดีครับอยู่กับช่องกันเองแบบสบายๆนะครับผม กินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะครับวันนี้ต้มยำ ปลานิลนะครับปลานิล แซ่บๆน้ำกันเด้อกับเด้อมามามา นี่ก็ต้มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะตักใส่ถ้วยนะแซ่บๆ ต้มยำปลานิลนะครับเนาะ นี่เราก็ปรุงเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะตักปลานิลมานะครับ ไป โอ้ หอนๆแล้วนะครับเนาะ แซ่บๆเหมือนกันครับแซ่บๆเหมือนกัน ต้มยำปลานิลครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด แซ่บๆโอ้ ยอด ต้มยำปลานิล พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ผม ไปกินกันเลย ไปกันเลยครับไปแซ่บๆเหมือนกันเลยครับผม